สวัสดีช่วงสายครับของเอ่อวันหยุดครับ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสู่ทุกคนครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับพาพี่น้องบ้านเฮามาเบิ่งความสวยงามของ สถาปัตยกรรมแบบ ทรงไทยนะครับ เราไม้สังเกตครับสังเกตไม้ สังเกตไม้นะครับไม้จะเป็นไม้ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไม้ใหญ่ทั้งหมดเลย มาข้างในครับ โอ้ ช่วงเช้าๆเริ่มมีแสงเข้ามาแล้วหน่อยหนึ่งละ นะครับนี้ พาเข้ามาเบิ่งข้างในนะครับข้างในเป็น กุฏิเป็นกุฏิ ของ อันนี้เป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ผู้ใดที่เขามากอะ เขามากนมัสการอยู่แถวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณรอบๆของที่นี่นะครับ เข้าในเบื้องนะครับ ก็ เลิกนะครับ หลายเมื่อหลายเมื่อ ไปทีนี้ไปดู ข้างนอกนะครับ มีข้างนอกให้เบิ่งอยู่นะครับ ผมว่าข้างนอกครับพาพี่น้องมาเบิ่งด้านนอกจักหน่อยหนึ่งนะครับ ด้านนอกของสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่ง เป็น ไม้ทั้งต้นนะครับ <laughs> เป็นไม้ทั้งต้นนะแล้วไม้ของแท้เด้ ยางเบิ่มกันครับมา เอ่อ เห็นไหมครับโอ้หอระฆัง ทึ่งหอระฆังทึ่งขวาง อ่ะยางมาเบิ่งครับ <coughs> ก่อนที่พาเขาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงกุฏิใหญ่นะครับ ไม้ทั้งต้นครับ ไม้แท้ๆได้ <laughs> โอ้สุดยอดนะครับ เอาแล้วผมยืนอยู่ซ้ำนี่แหละนะครับ ประมาณซ้ำซ้ำกับไม้ นะครับ ใหญ่ครับใหญ่สุดยอด ด้านนู้นจะเป็นคลองครับ ของใหญ่ไม่ใหญ่จังไปเบิ้งครับสีพายเบิ้งนะครับ อันนี้เป็นระฆังครับ ทางเทิง ใหญ่ครับใหญ่ สุดยอด สุดยอดของต้นไม้เลย เห็นไหมครับ แต่ละต้นนี้ เห็ดบ้านเนี่ยเป็นหลังแนมเบิ่ง <laughs> โอ้ สุดยอดอลังการครับ ไปเดี๋ยวพาเฮาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงครับ เบิ่งทางเทิงไปเบิ่งหอระฆังจักหน่อยหนึ่ง เสียวๆอยู่เด้ห้าเทื่อก็ได้ นะครับ นี่เห็นไหมครับ ระฆังบ้านเฮาธรรมดาขนาดนี้แหละครับ อันนี้น้อยนี่ <laughs> แนวบ้าน นี่ระฆังขนาดใหญ่เลยนะครับโอ้โห สุดยอดของระฆังอีหลี จากตรงนู้นครับชัดเจนเลยแนมไปจะเห็นเป็น เจดีย์ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ใช้ โอ้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> อันนี้เป็นระฆังบ้านธรรมดาครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ภาพเบื้องของคำทางนี้ครับเป็นของขนาดใหญ่ครับ เห็นไหมครับ ของของอยู่นี่ ใหญ่หรือโมลินเนี่ยนะครับใหญ่จนโอ้โห เติมนึงละนะครับ อันนี้ที่เราแนมเห็นจะเป็นกุฏิใหญ่เลยครับนะครับ เอา สังเกตที่คลองตัวนี้ครับสุดยอดใหญ่เลยครับ อลังการเลยครับสังเกตจากคลองนะครับมาเบิ่งจากคนครับอยู่ข้างๆครับ ในหูใหญ่ขนาดใดนะครับเอา โอเคครับขึ้นไป ชมกุฏิด้านบนนะครับ กุฏิด้านบนจะสวยมาก นะ ให้ถอดรองเท้านะครับโอเค อ่า โอเคครับผมขออนุญาตมาพอดี อยากถ่ายรูปจากรูปหนึ่ง ให้เพิ่นถ่ายให้ครับ เดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอายืมกล้องย้ำนะครับเนี่ย กล้องนี้นะกล้องนี้
ได้ลูกโตเท่านี้สบายแล้วลงทานกัน
อืม
เนาะ บ้าจะหนูตอนนี้
อ่ะนะครับ ผมขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปเจ๊ๆกัน เห็นผมมาล่ะ
เห็นแต่ผม
เจ๊ แฟดว่าต้องนั่นนี่แฟดให้หลายอยู่
เหลี่ยมแผบแล้วนะ
<laughs> ไปนะครับ เป็นเมืองเทิงกันครับ เอา ถือไว้เลยก็ได้ครับไปได้ไทย ข้างบนครับ โอ้ สุดยอดอลังการ อ๋อข้าราชการจะไม่อยู่แต่ก่อนผมมาผมได้รับ วัตถุมงคลจากท่านอยู่นะ นี่นะครับ ข้างใน ยามเมืองบริเวณรอบๆครับครับต้นไม้ใหญ่ รอบๆของบริเวณแห่งนี้ครับด้านหลังเป็นแม่น้ำเป็นน้ำ ก็เป็นซี่ลงบ่นะครับไม่แน่ใจนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นผ้ายางเมืองครับ ทางเครื่องนี้บรรยากาศด้านในนี่สุดยอดครับเย็นจ่อยเลย แล้วพื้นสังเกตครับพื้นไม้ล้วนๆนะ เยี่ยม โอ้ พาเบิ่ง เราดูแต่มุมนั้นไม่อาจจะไม่สวยครับแต่ถ้าดูจากมุมนี้เห็นไหมครับ ดูจากมุมนี้ออกไปครับ มันเป็นแสงสว่างส่องเข้ามานะครับคุณแนมเห็นต้นไม้ทุกต้นที่เป็นเสาต้นไม้ นะครับทุกต้นครับ <coughs> แล้วมุมนี้ ดูมุมนี้ครับ ด้านนี้จะเป็นน้ำนะ เป็นน้ำเป็นอย่างนี้ครับข้างหลังนะครับ เครื่องเบญจรงค์ ไง ไงครับ นี่ด้านหลังองค์พระด้วยครับพี่น้องมา คอยพาผมเข้าเมืองเสียนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตชุดโซฟาชุดนี้ครับไม้ล้วนๆ เราห้ามนั่งนะครับเราชมได้ ชมได้แต่ว่าไม่นั่งนะครับ ตรงนี้มี ครบ นี่ครับ เป็นไม้ล้วนนะครับ ไม้ของจริงด้วย <laughs> นะครับ เอาละนะ มาทุกท่านน่าจะพอเห็นแล้วนะครับน่าจะพอเห็นผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินมาข้างนอกกัน เมืองบานประตู <laughs> บานประตูนี่เฉพาะบานเดียวนี่จะเสียนมันนี่ นะครับ เห็นไหมครับ สุดยอด อลังการเดี๋ยวเบิ่งมุมนั้นมากครับแสงที่สาดลงเข้าไปเข้าจะได้แนมเห็น ภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับหมุนยางมามันย้อนแสงหน่อยหนึ่ง ผมพาเมืองใหม่ ต้นไม้แต่ละต้นต้นเสาแต่ละต้นโอ้ใหญ่ครับ อันนี้เป็น เจดีย์จำลองนะครับเดี๋ยวที่ผ้าลงไปบนข้างล่าง นะครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนไปเบิ่งกันครับ เจดีย์นะครับซื้อเจดีย์สียาวหน่อยหนึ่งครับแต่ว่าจากให้ พี่น้องเข้ามาเบิ่งครับ ยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> ใหญ่เลย นะครับกันเดินอ้อมสามรอบนี่เมื่อยแล้วพุ่นละนะครับ ผมสิย่างไปไกลๆเด้อนะครับให้พี่น้องให้ถ่าย ลองถ่ายรูปมุมสิได้บ่ นะครับ ย่างไป นมัสการพระธาตุนำกันครับบัดนี้มา สามคลิปอยู่นี่มาแต่สายบุญล้วนๆเลย <laughs> โอ้นะครับไล่มาแต่ อยู่อ่าที่ พระธาตุพนมนะครับ ไล่มาจนร้อยเอ็ดฮอดสารคาม นะครับ นี่ เพื่อมา บูชามากราบขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สถานที่แห่งนี้ครับ ชื่อของ เจดีย์นะครับคือ พระมหาธาตุเจดีย์ศรีมหาสารคามพงเกียรติ พงเกียรติพงเกรียงยศไพศาลโอ้ นะครับ ไป รวมตีกองตีกองน้ำกันมานี่นะครับ ครับผมเอาเลยครับ โอ้สุดยอด <laughs> เห็นเสียงมาครับ <laughs> เอาจากสามมาว่าครับ เอาจากสาม เอา นี่นะครับได้สาม เสียงคือดังดีแต่เสียง เสียงคลองก็ได้ ตีครบครับตีครบ ไปเรื่อยๆครับ เสียงของแต่ละอันก็สิดังบ่คือกันเลย ดัง ถูกแน่แหลมแน่นะครับ <laughs> โอ้สุดยอดครับ นี่แหละนะครับ ความสวยงามของ พระมหาเจดีย์แห่งนี้นะครับแต่ว่าซื้อสียาวไปหน่อยหนึ่งครับพี่น้องจำอย่างเนี้ย นะครับด้านหลังนะ ด้านหลังขององค์มหาเจดีย์นะครับ ที่เป็นลำห้วยเกิดมาเป็นซี่หลงนะครับเป็นซี่หลง มาถ่ายอยู่มุมนี่สิงามครับ ถ่ายรูป นะครับเพราะมันสิเป็น คือแสงจะได้พอดีด้วยนะครับ แสงกระเสพอดี เวลาถ่ายรูปมากสิงามนะครับ เดี๋ยวยางเบื้องรอบๆให้พี่น้องได้เบื้องรอบๆกันนะครับ แสงสองด้านนี้นะ ด้านนี้สวยงามมาเมื่อกี้ครับ ครับ โอ้เต็มเต็มเลย สุดยอดนะครับเป็นเดี๋ยวยองผ้าน้องหุ่นยางเมือง รอบๆนะครับรอบๆของมหาเจดีย์นะครับ ผมกระถามมุมสวยถ่ายรูปละ เรื่องของเรื่องก็ได้ เห็นว่าเออมุมนี้สิงามเนี่ย มุมนี้ก็งามนะครับมีเป็นรูปพญานาคนํ นะครับเห็นว่าครับ ปั๊บนี่ สุดยอดครับมุมนี้สุดยอดนี่นะครับขอคนจากรูปหนึ่ง <laughs> ก่อนสียางต่อครับให้ภาพเล่าเรื่องให้ฟังแล้วกันนะครับ เป็นประมาณนี้แหละนะครับ ธรรมชาติ แต่ยังคงโอเคอยู่นะครับรอบๆข้างหลังผม จะขจันนี่อย่างห่วงแน่อยู่นะครับ โอ้ใหญ่ เสียอย่างเดียวครับ ห่อนตีน <laughs> ย่างรอบนี้นี่ผมว่าอยู่มาจากร้อยเมตรแล้วนะ <laughs> โอ้ นี่ครับพื้นร้อนๆกับอุณหภูมิประมาณสัก สามสิบสามองศาได้นะ โอ้ ไม่อยากพาก อ่ะ ให้เห็นทางนี้ครับนี่นะครับทางนี้เป็น เอ่อที่เขาเจ้ากำลังเห็นใหม่อยู่นะครับ กำลังก่อสร้างกำลังปรับปรุงนะครับ หลังนั้นนี่ที่เห็นกำลังขึ้นโค้งหลังคามาครับ สุดยอดมากใหม่ใหญ่ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวพายเบิ่งจะเข้านะครับ ตอนนี้ขออนุญาตยางวนไปหาย่านพาหนะคู่กายก่อน รองเท้าครับ <laughs> รองเท้าแตะ อ๋อ มันห่อนเลยครับห่อนเลย ย่อมเราบ่ห่อน แล้วก็ แต่ว่าพวกห่อนมันมันได้ภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับเนี่ย พี่น้องเข้าสิเห็นน้ำกันครับ โอ้โห สุดยอดอลังการมาก ไปไปครับ โอ้โห เหงื่อ เหงื่อไหลเต็มตัว ไหลมากแต่นครพนมร้อยเอ็ดมาหอดมหาสารคามนี่มันได้ทักเนี่ยนะครับ ไปเสร็จตัวบุนี่ สะพานทางข้ามไปอีกฟากหนึ่งครับ เป็นรูปของพญานาค งามๆครับ พญานาคนะครับ ศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์โอ้โห นี่ เห็นไหมครับปึ๊บ สวยงามสุดยอด อันนี้เป็น เป็นศาลาเก่านะครับ ที่สร้างก่อน สร้างก่อนเพื่อนในบรรดาทั้งสามสี่ศาลาเนี่ยนะครับสร้างก่อนเพื่อนเลยนี่คือศาลาอันเก่านะครับ ข้างในจะมีเสียงสวดมนต์เสียงอะไรด้วยนะนะครับ บางทีว่าจะต้องตัดเสียงสวดมนต์นี้ออกไปนะอย่าว่ากันนะครับ โอ้โหสุดยอด สุดยอดมากนะครับ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะตอนแรก เห็นไหมครับ ข้างบนโล่งเลยอ่ะโอ้โห แล้วเสาแต่ละต้นนะพระเจ้าจอร์จ ยอดมาก เสาแต่ละต้นสุดยอดเลยนะครับ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการครับวัดธรรมดา นะครับ สังเกตไหมครับเป็นไม้ทั้งรุ่นเลยนะ ไม้ล้วนๆนะฮะที่เห็นเนี่ย โอ้ มันก็เห็นได้วะ <laughs> นะครับ อืม ใหญ่มาก นี่เป็นญาติโยมนะครับ มา เอาของมาสังฆทานมาอะไรประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าเบื้องตรงนี้ครับ โอ้ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ โอ้โห นี่ของแท้ ตัวเสาแต่ละต้นไหมโอ้สุดยอดเลย เสาใหญ่ครับแต่ละต้นนี่โอ้โห ไม่อยากจะเซตเสาใหญ่จริงๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตพวกเราถ่ายภาพนิ่งไปด้วยนะนะครับ เห็นบริเวณตรงนี้ไหมนะครับโอ้ ขออนุญาตถ่ายกล้องช้าๆนะครับพวกเราได้เห็นด้วยนะครับ ที่เห็นเนี่ยเป็นไม้ล้วนๆนะ นะครับ เสาแล้วก็ฝ้าเพดานนะครับ เมืองฝ้าเพดานครับโอ้ เดี๋ยวมา กราบอขอ พรจาก พระอาจารย์นะครับ นะครับ ญาติโยมมากันเยอะครับ เข้าก่อนเลยเข้าก่อนเลย เข้าก่อนเลยเข้าก่อนเลย เข้าก่อนเลย เข้าก่อนเลยเข้าก่อนเลย เป็นบุญบารมีครับมีโอกาสได้มาได้มา พบกับ <laughs> พระอาจารย์ซึ่งสุดยอดของที่นี่เลยครับ นะครับถือว่าวันนี้ การเดินทางของเขามาประสบความสำเร็จครับ <laughs> นะครับ โอ้ย <laughs>
อันนี้มาจากบุรีรัมย์อันนี้บุรีรัมย์มหาสารคาม
ไปไป ต่อไปครับต่อไปต่อไป อยู่จุดต่อไปครับโอ้
ขอกันเลยขอกัน
เราอยากซื้อให้นะครับวันนี้
คนก็สนใจแล้วเ
เป็นบุญเป็นวาสนาครับ <laughs> ได้ผูกแขน น้ำอาจารย์แล้ว นะครับ ใส่ใส่จตุปัจจัยไปแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวครับเรา มารดน้ำมนต์จักหน่อยนะครับ รดน้ำมนต์ขอพรจาก อาจารย์สักนิดหนึ่งครับ นะครับ ไปกล่องสักนิดหนึ่งไป เด็กดื้อนี่ไป มา ท่านครับ ขออยากกับอาจารย์ครับ ดูครับ อ่าครับ โอ้สุดยอดครับ โล่งเลยครับถือคอหัว สวงหวาเลย ครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ ที่ได้มาพบกับพระอาจารย์ครับโอ้ นะครับ เดี๋ยว สิขออนุญาตพวกเขาครับเดินทางออกจากนี่กันนะครับเรียบร้อยครับ บรรลุตามวัตถุประสงค์ <laughs> ทุกอย่างทุกประการนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับพี่น้องนะครับก่อนเดินทางออกมาจาก วัดวังน้ำเย็นครับสิ อย่างมาเบิ่งวัตถุมงคล ครับให้บูชาก่อนนะครับ อืม นี่ครับ มี คล้ายๆตะกรุดเนาะเป็นป่ะครับตะกรุดของพระอาจารย์
ครับผม ตะกรุดห้าร้อยครับพี่
วันนี้ผมไม่ได้เปิดตู้เปิดตู้
อืมตะกรุดห้าร้อยนะครับเนาะ อันผายันไหนครับผายัน
ยันสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
ถือไปให้หลวงพ่อเจิมอีกทีหนึ่งก็ดี
ล็อกเก็ต
อันอันไหนที่
ครับ
อ๋อ
ถูกหวยอะ
อันนี้แหละครับ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ตะกรุดห้าร้อยครับ ตะกรุดไม้พยุงนะครับ
มีแต่พยุงมีบ่
อ๋อ
ตู้ให้หลวงพ่อ
แล้วอันให้เพิ่นอันนี้
ครับเอาให้หลวงพ่อ ท่านให้
หลวงพ่อลงหลัก ปักไล่ครับนอ
ถูกหวยรวยเบอร์ครับพี่เอาไปเลยเบอร์นี้แหละออกแน่นอนวันนี้
อันนี้จะเป็นพระผงครับ อันนี้สามพันครับตั้งแต่ปีห้าศูนย์เริ่มสร้างวัดเลย ได้
ได้ครับ
เอาไปลงให้หลวงพ่อ
ได้ครับ
อธิษฐานแล้วหยอดลงตู้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็ถือไปให้หลวงพ่อเจิมนะครับ
อันนี้แหละพี่พี่อันนี้แหละ
อันนี้ย่ามยี่สิบบาทครับ
อืมยี่สิบบาทนะ
ไว้ใส่เงินแขวนไว้หน้ารถหรือแขวนไว้ตรงประตูบ้านก็ได้ครับ
อืม ใส่เลยใส่เลยใส่เลยก็ได้ใส่นั้นเลย
คือพระอยู่ครับ พระทองคำ
เอาไป
เอาไปให้หลวงพ่อจับไว้ถือเอง
อ่ะ
ไปไปเอาไป แม่อย่าเล่น
ได้แล้วครับ พระอาจารย์ ลงรักปากทองเรียบร้อย อ่า เป็นสิริมงคลครับ ใครที่กำลังสิคิดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงหยังกะ ตามนี้ครับ <laughs> ตามนี้ตามนี้ครับ อ่ะนะ ขออนุญาตพวกเราครับเดินทางออกจากวัดป่าวังน้ำเย็นครับเพื่อที่จะไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของมหาสารคามอีกครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่วัดหนองวัดหนองหัวลิงนะ เสร็จแล้วจะ ไม่รู้ไปที่ไหนอีกมีอีกอยู่หลายที่นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันอีกครั้งในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปการมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ต้องจบไว้แค่นี้แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าโอเคสวัสดีครับ